เชียงใหม่ จัดกิจกรรม Big Day รณรงค์โค้งสุดท้ายให้ประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง จังหวัดเชียงใหม่จัดกิจกรรม Big Day รณรงค์โค้งสุดท้ายให้ประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง งดซื้อสิทธิ์ขายเสียง มุ่งสู่ การเลือกตั้งคุณภาพโดยพลเมืองคุณภาพ วันนี้ที่ 9 พฤษภาคม 2566 ที่ลานอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ จังหวัดเชียงใหม่ นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดกิจกรรม รณรงค์โค้งสุดท้าย การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป จังหวัดเชียงใหม่หรือ Big Day เพื่อประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้ประชาชนรับทราบอย่างทั่วถึง อีกทั้งเป็นการกระตุ้นเตือนและปลุกจิตสำนึกให้ประชาชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของการเลือกตั้ง รวมทั้งพิษภัยของการซื้อสิทธิ์ขายเสียง โดยมีนายเกรียงไกร พานดอกไม้ รองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง พร้อมด้วย พลตำรวจโทปิยะ ตะวิชัย ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 และนายนพดลสุยะ ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าหน้าที่หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ประชาชนและภาคีเครือข่ายทั้งกว่า 1,500 คนเข้าร่วมกิจกรรม โดยภายในกิจกรรมหลังจากที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้กล่าวปราศัย ปลุกใจรณรงค์ไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงและกล่าวเปิดกิจกรรมเรียบร้อยแล้ว ได้ร่วมกันหย่อนบัตรเลือกตั้งทั้งสองใบ ลงหีบบัตรเลือกตั้งทั้งสองหีบ เพื่อเป็นการเปิดกิจกรรมอย่างเป็นทางการ จากนั้นได้ทำการปล่อยแถวขบวนรถ9คัน ออกจากลานอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ ไปตามถนนพระปกเกล้า เลี้ยวซ้ายผ่านถนนราชดำเนิน มุ่งหน้าสู่ข่วงประตูท่าแพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อออกประชาสัมพันธ์รณรงค์กิจกรรมโค้งสุดท้าย การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเชียงใหม่ จัดกิจกรรม Big Day ให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ทั้งนี้นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่า โค้งสุดท้ายของการลงคะแนนเลือกตั้ง ซึ่งเหลือเวลาอีกเพียง 5 วันเท่านั้น จึงขอเชิญชวนประชาชนทุกท่านที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง ขอให้ออกไปทำหน้าที่ของคนไทยใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์ นี้อย่างพร้อมเพรียงกันในวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม 2566 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ซึ่งคาดหวังว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้จะมีผู้มาใช้สิทธิ์ไม่น้อยกว่าร้อยละ 85 มีบัตรเสียไม่เกินร้อยละ 2 และทุกคะแนนเสียงต้องเป็นคะแนนที่บริสุทธิ์ เป็นการลงคะแนนโดยอิสระ ไม่ถูกครอบงำ ไม่มีการซื้อสิทธิ์ ขายเสียงเพื่อเดินไปสู่เป้าหมาย การเลือกตั้งคุณภาพโดยพลเมืองคุณภาพ ด้านนายนพดลสุยะ ผู้อำนวยการเลือกตั้ง ประจำจังหวัดเชียงใหม่ กล่าวว่ากิจกรรมในครั้งนี้เป็นการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งและกระตุ้นเตือนให้ประชาชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของการเลือกตั้ง รวมทั้งพิษภัยของการซื้อสิทธิ์ขายเสียง ซึ่งการเลือกตั้งถือเป็นกระบวนการหนึ่งที่เปิดช่องทางให้ประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยที่แท้จริงได้ตัดสินใจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างอิสระปราศจากการครอบงำ
ชวนคนเชียงใหม่ทุกท่านนะครับ ที่มีสิทธิ์ตรวจสอบชื่อแล้วว่าท่านอยู่หน่วยไหน 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นวัน ที่ 14 พฤษภาคมนะครับ ถือบัตรประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ตามที่ท่านคิดไว้ในใจนะครับท่านเห็นการหาเสียงมานานแล้วชอบนโยบายอะไร รู้ว่าบ้านเมืองจะไปทางไหนก็เลือกตามที่ท่านคิดด้วยตัวเองครับ
การจัดกิจกรรมครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์ เพื่อให้เกิดความร่วมมือระหว่างเครือข่าย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการรณรงค์ เผยแพร่ และประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ชวนกันไปออกมาใช้สิทธิ์ให้มากที่สุดนะครับ ตั้งแต่คนรุ่นใหม่ๆ น้องๆ แล้วก็คนวัยทำงานจนไปถึงพาคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งโดยอิสระนะครับ โดยการตัดสินใจของแต่ละคนเอง ก็จะทำให้การลงคะแนนเป็นไปตามเจตนารมณ์ของพวกเราทุกคนนะครับ ขอเชิญชวนชาวเชียงใหม่ทุกท่านออกไปทำหน้าที่ 4 ปีมีครั้งเดียวนะครับ
ทรงศักดิ์พรหมเอี่ยม หัวหน้าศูนย์ข่าวภาคเหนือ ชัยณรงค์อนันทปัญญสุทธิ์รายงาน